ป๊าดโธ่ครับ อู้ พี่น้องเบิ่ง ล้นเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูมะพร้าวนะครับ <laughs> เป็นมะพร้าวกะทินะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็เห็นแต่เพิ่นกิน บ่เคยกินจักเทื่อ ก็เลยลองสั่งมากินเบิ่งนะครับ เป็นมะพร้าวกะทิ เพิ่นว่าข้างในมันจะเป็นกะทิ แต่ว่ารสชาติมันบ่าวแดงบ่รู้นะครับ มา เฮามาผ่ากันเบิ่งว่าข้างในมันจะเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง อุปกรณ์บ่าวแดงใช้สองอย่างครับ มีน้ำแดงครับ จริงๆ เพิ่นให้เอาลอดช่อง แต่บ่าวแดงบ่ค่อยมักนะครับ ก็เลยใช้เป็นของหวานสลิ่มแทนนะครับผม เอามาตัดกันเบิ่งนะครับพี่น้อง เพิ่นให้กินกับน้ำตาล เพิ่นว่าครับ กับน้ำตาลอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นว่าแซ่บคือกัน แต่บ่าวแดงบ่มักนะครับ คิดว่ามันเป็นมะพร้าว มันน่าจะมัน แล้วมันก็น่าจะหวานนั่นแหละครับ มา ลองผ่าเบิ่งก่อนนะครับ เคาะเบิ่งนำกันโลดครับพี่น้อง โอ้ สากสิบ่หักใส่หน้าผากบ่ บ่าวแดงว่า คือสิบ่ได้ดอกครับ โปะนำกันโลดครับ เอา บาดนี้ เริ่มเห็นผลแล้วบาดนี้ครับ ลองฝั่งนี้ก่อน เอา บาดนี้ ก็ค่อยแง้มเลยครับ แง้มแฮง อย่าน้ำกะทิมันออก คันแม่นว่าเพิ่นมีว่าครับ ป๊าดโธ่ครับ อู้ พี่น้องเบิ่ง ล้นเลยครับ ป๊าดโธ่ มันอย่างเดียว มันอย่างเดียวครับ หวานนิดหน่อย ถามว่าหวานบ่หวาน หวานหน่อยเดียวครับ เบิ่งครับ บ่าวแดงใส่เบิ่งความข้นมันครับ ความหนืด อันนี้คือกะทินะครับ บ่แม่นมะพร้าวมันบูดนะครับพี่น้อง มันบ่ได้บูดนะครับ คือเป็นมะพร้าวกะทิ ข้างในสิเป็นตัวนี้เลยนี่นะครับ โอ้โห เฮ็ดย้วยๆ เฮ็ดเหนียวๆ หนืดๆ คือจั่งมันบูด มันบ่บูดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวๆ ๆ หอม หอมมะพร้าวครับ หอม หอมมะพร้าวเลย แต่ว่าบ่หวาน บ่หวานปานใดครับ หวานนิดเดียว แต่ว่ามัน มันครับ นี่เอาน้ำแดงนี่หยอดลงเพิ่นว่า เบิ่งดูบาดนี้ครับ จำเพาะเพิ่นให้กินกับของหวาน มะพร้าวกะทินี่สิมันอย่างเดียวนะครับ หวานหน่อย ถ้าเฮาเอาน้ำเฮลซ์บลูบอยมาตัดนี่มันเข้ากัน มันหวานแล้วมันสิมีความหอม จักเว้าถืกเว้าผิดดอกน้ำแดงครับ <laughs> เอาน้ำแดงเฮาหั่นแหละ หอมน้ำเฮลซ์บลูบอยครับ ใส่ลองกินใส่สลิมมึงดูครับ จริงๆ เพิ่นว่าให้กินใส่กับลอดช่องเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวแดงบ่ค่อยมัก ก็เลยเอาแบบนี้มาใส่เบิ่งนะครับ นี่ นี่ ปึ๊บ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งนำกันโลดนี่ครับ หวานแฮง หวานคักครับ เบิ่ง สดโลดครับ หวานหวาน หวานนี่บ่แม่นหวานมะพร้าวนะครับ หวานไอ้ของหวานที่เขาเอามาใส่นี่ครับ แล้วมะพร้าวมันมัน ใส่เบิ่งน้ำแดงมาเลยครับ โอ้ แต่ว่าหวานคัก ขูดกินเนื้อมันนำครับ เดี๋ยวบ่าวแดงสิขูดเนื้อมันให้เบิ่งครับพี่น้อง ให้บ่าวแดงกินน้ำก่อน นี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันหน่วยใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่ นี่บ่าวแดงใส่เบิ่งเนื้อครับ เดี๋ยวขูดให้เบิ่งพี่น้อง นี่ ขูดออกมาสิเป็นหนึบๆ หนืดๆ ครับ หนืดๆ บ่หวาน แต่ว่ามันครับ ที่เพิ่นให้เอาไอ้เนื้อนี่หนืดๆ ครับ เหนียวๆ นุ่มๆ ที่เพิ่นให้เอาน้ำแดงมากินกับนี่ เพื่อที่จะให้มันหวานครับ บ่าวแดงรู้จักแล้ว ยอมเบิ่งครับ เพิ่นสิให้แบบหวาน ที่เพิ่นเอามากินกับนะครับ อุ้ย เอาออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่โพดครับ <laughs> ใหญ่แฮง กินยาก เต็มหน้าจอเลยครับ โอ้ย พู้นนะ สลิ่มครับ กินกับของหวาน กับน้ำแดงนี่มันสิหอม หอมแล้วสิหวานน้ำแดงครับ มะพร้าวเป็นโตพามัน รู้แล้ว บาดนี้ครับ เข้าท่า พี่น้องลองเบิ่ง อันนี้บ่าวแดงสั่งมาจากเพจนะครับ เพจมะพร้าวไอ้กะทิ พี่น้องลองเข้าไปเสิร์ชเบิ่งครับ ก็น่าจะมีคือกันครับ เก็บเงินปลายทาง พี่น้อง น่าจะมีอยู่ดอกครับ บ่าวแดงก็เสิร์ชเบิ่งคือกัน ก็เข้าไปเขียนเบิ่งว่ามะพร้าวกะทิครับ เพิ่นก็มีขึ้นมาเลย มีหลายไส้ครับ ไส้น้อย ไส้ใหญ่ ไส้กลาง ไส้ใหญ่แฮง ข้างล่างก็เป็นกะลาคือกันนะครับ กะลามะพร้าว บ้านเราฮ้องกะโปะ <laughs> สลิ่มบ่ปานใดครับ ลองตัวนี้ เข้ากันแฮงที่สุดเลยครับ น้ำแดง ที่สุดแล้ว แซ่บ แซ่บที่สุด มันสิหวานแล้วก็หอมน้ำแดงนี่ครับ เข้าท่าครับ เอามาลองให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ กินกับน้ำแดงเนี่ย เนื้อก็สินุ่มๆ เข้าท่าครับพี่น้อง พี่น้องลองเอาไปจัดเบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่าวแดงแนะนำเลย แต่ว่าลอดช่องบ่าวแดงยังบ่ได้ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าน้ำแดงนี่เข้ากันแฮง น้ำแดงสิหอมหวาน มะพร้าวนี่แทบจะบ่หวานนะครับ แต่ว่ามีความมัน แล้วก็มีน้ำกะทิคือจั่งบ่าวแดงพาเบิ่งตอนแรกนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ถามว่ากินกับอันใดแซ่บ บ่าวแดงว่าน้ำแดงแซ่บที่สุดครับ ก็เป็นมะพร้าวกะทิ เป็นสายพันธุ์ของเพิ่น ถ้าผู้ใดสนใจพี่น้องก็ลองเข้าไปเสิร์ชเบิ่งครับ อันนี้บ่าวแดงก็สั่งมาคือกันนะครับพี่น้อง ก็เขียนมะพร้าวกะทิ เพิ่นก็สิดีดขึ้นให้เฮาเลือก มีหลายขนาดหลายไซส์ครับพี่น้อง เก็บเงินปลายทางอีหยังเพิ่นก็มีเบิดแหละครับ สมัยนี้ <laughs> ซุมื้อนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินแบบใหม่แปลกนะครับ บ่าวแดงก็บ่เคยกินจักเทื่อ เป็นมะพร้าวกะทิ เคยกินแต่มะพร้าวไอ้น้ำหอมบ้านเฮานะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกเทื่อหนึ่งที่ลองกินเบิ่งก็โอเคอยู่ครับ ก็คัก คักอยู่ ก็พอได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์ให้คนอื่นเพิ่นเห็นนำนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิบ่รู้ว่ามะพร้าวกะทิเป็นแนวใด กินแบบใด รสชาติมันเป็นแนวใด คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม คลิปหน้ามาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าบ่าวแดงสิพาพี่พาน้องมากินอีหยังนะครับผม คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดบ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่ผู้สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาพานนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกับบ่าวแดงใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ